เพื่อนๆทราบไหมคะเวลาที่เราเครียดมากๆเนี่ยมันจะส่งผลให้ระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยแปรปรวนค่ะ อาการมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวออยมาเล่าให้ฟังค่ะก่อนอื่นนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ออยก่อนนะกดเลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับออยยานวีคุปตาเวทีและรายการ Health Me Up ค่ะในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้และดูเหมือนครั้งนี้จะรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนค่ะสิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากการควบคุมโรคและการทำงานหนักของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือความเครียดที่คนไทยต้องเผชิญกับวิกฤตปัญหาโรคระบาดแล้วยังต้องรับมือกับสภาพจิตใจของตัวเราเอง ซึ่งก็เป็นปัญหาที่มองข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะคะเคยสังเกตกันไหมคะว่าบางครั้งก็มีช่วงที่ท้องอืดอาหารไม่ย่อยสลับกับท้องเสียท้องผูกหรือว่ามีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารขึ้นมามากกว่าปกติทั้งๆที่อาหารก็กินเหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าใครมีอาการดังกล่าวแล้วยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรกันแน่ขอให้ลองกลับมาดูที่ความเครียดของเราก่อนเลยค่ะเพราะสมองของเรากับระบบทางเดินอาหารทำงานสัมพันธ์กันมากกว่าที่เราคิดค่ะส่วนจะสัมพันธ์กันยังไงนั้นเดี๋ยวออยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ความจริงแล้วความเครียดนั้นส่งผลให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหารได้ทุกอวัยวะค่ะตั้งแต่หลอดอาหารกระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้ใหญ่เลยค่ะ โดยส่วนของหลอดอาหารทำให้เกิดอาการได้ตั้งแต่ความรู้สึกแปลกๆเหมือนมีก้อนที่คอค่ะมีอาการแสบบริเวณหน้าอกหรือว่ามีอาการเรอเปรี้ยวนะคะซึ่งเป็นอาการของกลุ่มโรคกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ ในส่วนของกระเพาะอาหารนั้นก็ทำให้เกิดอาการจุกแน่นแสบบริเวณนี้ค่ะลิ้นปี่ของเรานะคะท้องอืดคล้ายกับผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหารค่ะและในส่วนของลำไส้ใหญ่นั้นก็ทำให้เกิดอาการโรคลำไส้แปรปรวนซึ่งจะทำให้มีอาการปวดท้องหรือว่าไม่สบายท้องและการขับถ่ายผิดปกติได้ทั้งท้องผูกหรือว่าท้องเสียค่ะ บางครั้งนั้นความรุนแรงของโรคที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจจะรุนแรงมากทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนั้นเสียไปค่ะทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพต้องหยุดงานหรืออาจจะรุนแรงไปจนถึงต้องนอนโรงพยาบาลได้เลยนะคะ เนื่องจากระบบทางเดินอาหารและระบบลำไส้ของเราเป็นระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่าประสาทลำไส้ค่ะซึ่งเป็นระบบย่อยของระบบประสาทส่วนกลางที่ทำงานเชื่อมโยงกันและสื่อสารกันพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะว่านั่นก็คือระบบประสาทเหล่านี้ทำงานนอกเหนือจากคำสั่งของอำนาจจิตใจของเราค่ะและเมื่อเรารู้สึกเครียดมากๆเนี่ยนะคะระบบเหล่านี้จะสั่งการอัตโนมัติให้ส่งปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายของเราเพื่อตอบสนองต่อความเครียดที่เพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นเมื่อความรู้สึกเครียดของเราเกิดขึ้นนะคะ ร่างกายจะตอบสนองด้วยระบบซิมพาเทติกค่ะ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตัวเรานั่นเองค่ะ ร่างกายของเราจะตอบสนองโดย เลือดถูกส่งไปเลี้ยงสมอง หัวใจ ปอด แล้วก็กล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการหนีออกจากอันตรายนั่นเองค่ะ หัวใจของเราจะเต้นเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะดังกล่าวค่ะ และเลือดจะถูกลดการไหลเวียนไปที่ระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารของเราจะถูกลดการใช้งานลงชั่วคราวค่ะ เพราะว่าเมื่อเราต้องเตรียมหนีออกจากอันตรายนะคะ เราคงไม่มีเวลามานั่งกินข้าวใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เราเครียดแม้จะเป็นตอนที่เรานั่งอยู่ในห้องประชุมเฉยๆค่ะ ก่อนที่จะพักกินข้าวซะอีกนะคะ น้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น เพื่อเตรียมส่งกลูโคสไปเลี้ยงสมองและกล้ามเนื้อให้ใช้งานได้ทันทีค่ะ หลอดเลือดจะบีบและก็หดตัว ผลที่ตามมาก็คือ ความดันเราจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ระบบย่อยอาหารมีปัญหา ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัว เนื่องจากกล้ามเนื้อของเรามีการหดเกร็ง และถ้าหากเกิดความเครียดแบบนี้บ่อยๆกับร่างกายนะคะ อาการเหล่านี้จะเป็นเพิ่มมากขึ้นค่ะ และส่งผลกระทบไปถึงขณะที่เรานอนหลับได้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในภาวะปกตินั้น ระบบย่อยอาหารของเราจะทำหน้าที่ช่วยย่อยอาหารที่เรารับประทานค่ะ และดูดซึมอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ แต่เมื่อที่เราเครียดนะคะ ระบบเหล่านี้แทบจะถูกชัตดาวน์หรือว่าลดการทำงานลง การหลั่งกรดในระบบย่อยอาหารของเราจะทำงานผิดปกติค่ะ ทำให้แบคทีเรียดีในลำไส้ของเราถูกทำลายไปด้วยนะคะ ในแง่ของการรักษาหากพบว่าผู้ป่วยป่วยเป็นโรคทางระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากความเครียดแล้ว นอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความเครียดแล้วนะคะ ในปัจจุบันทางทีมแพทย์ก็จะมียาหลายชนิดที่ช่วยบรรเทาอาการทางระบบทางเดินอาหาร เพื่อลดความรุนแรงของโรค และช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เราสามารถดูแลสุขภาพลำไส้ของเราด้วยการจัดการบริหารความเครียดของเราให้เหมาะสมค่ะ อย่าปล่อยให้ความเครียดมีมากเกินไปนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรา รับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายชนิด เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ดีให้กับลำไส้ค่ะ นอนพักผ่อนให้เป็นเวลา และหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อยู่แล้วนะคะ ควรหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ คาเฟอีน และอาหารที่มีรสเผ็ดรสจัดไปก่อนในช่วงนี้ค่ะ ทางที่ดีเราไม่ควรเครียดมากนะคะ พยายามหากิจกรรมที่เราสนใจมาทำเพื่อคลายเครียดค่ะ เพราะว่าความเครียดนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบแต่เพียงระบบย่อยอาหารของเราเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบต่อระบบอื่นๆในร่างกายของเราด้วยค่ะ ดังนั้นอย่าเครียดมากนะคะ แล้วกลับมาพบกับสาระสุขภาพดีๆ ในรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up กันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ